ฟลอเรียนเวียต เกิด สาม พฤษภาคม สองพันสาม สัญชาติ เยอรมัน ตำแหน่งกองกลางตัวรุก สโมสรปัจจุบัน ไบเออร์ เลเวอร์คูเซน ทีมชาติ เยอรมนีชุดใหญ่ ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เส้นทางอาชีพ เริ่มจากเยาวชนของ หนึ่ง เอฟ ซี โคโลน ย้ายมาเลเวอร์คูเซนในปี สองพันยี่สิบ ฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยิง สิบเอ็ด ประตู สิบสอง แอสซิสต์ในบุนเดสลีกา ความเคลื่อนไหวการย้ายทีม ลิเวอร์พูลยื่นข้อเสนอ หนึ่งร้อยสิบสาม ล้านปอนด์ หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ โบนัส สิบสาม ล้านปอนด์ เลเวอร์คูเซนต้องการ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านยูโร เวียตสนใจย้ายไปลิเวอร์พูลแม้มีข้อเสนอจากแมนซิตี้และบาเยิร์น มิวนิก พ่อเคยระบุอยากให้อยู่กับทีมต่อแต่ปัจจุบันมีแนวโน้มเปลี่ยนใจ เวียตเป็นหนึ่งในดาวรุ่งที่น่าจับตาการย้ายไปลิเวอร์พูล อาจทำลายสถิติค่าตัวของสโมสร หากดีลนี้สำเร็จ จะเป็นการเสริมทัพครั้งใหญ่ของทีมในฤดูกาลใหม่